เอาไงอ่ะฉันก่อนเลยมา
ถ้าถ้างั้นเอาเผื่อพี่เก่ง
ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไปแล้ว
เอามาตุมยืนแล้วเอามา
อ่ะฉันเข้าเลย
อ่ะแสดงความยินดีกับรายการใหม่ที่เกาหลี
อ๋อครับผมเพิ่งปล่อยเมื่อวานเลย อี พี ศูนย์นะครับก็ชื่อว่ารายการ มาตูม Eat Seki นะครับผมก็เป็นรายการที่จริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นจากสถานการณ์สงคราม <laughs> คือจริงๆรายการนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าบ้านเรามีประเด็นกับกับเพื่อนบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่าตุมก็ไม่รู้ว่าตุมจะ นอกจากอัดคลิปแล้วอะเราทำยังไงดีนะที่จะได้เห็นถึงแบบให้คนต่างชาติได้เห็นถึงความเป็นไทยจริงๆเพราะว่าตุมเชื่อว่า nature คนไทยอะไม่ใช่เป็นคนที่แบบละลานหรือว่าไปท้าต่อยตีกับใครไปเรื่อยอะเราเป็นชาติที่แบบจริงๆ friendly มากสนุกสนานมากตุ้มก็เลยคิดว่ารายการนี้ครับน่าจะเป็นรายการที่คนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปทำที่ต่างชาติจริงๆเลยคือตุมไม่มีคนไทยในกองเลยครับนอกจากล่ามครับ production เกาหลีทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อย่างคนเกาหลีเขามองปัญหาไทยกับเพื่อนบ้านเรายังไงบ้าง
คือจริงๆตุ้มไม่ได้ไปสอบถามทั้งประเทศอะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้แบบรู้จักคนทั้งประเทศนะครับแต่ว่าจากคนใกล้ตัวตูมหรือว่าส่วนใหญ่คนที่อยู่ในวงการใกล้เคียงกับเราอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมองว่าเฮ้ยจริงๆประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่แบบจากที่ fake news หรือว่าข่าวไม่ดีออกมาไม่ได้เป็นประเทศที่น่ากลัวหรือไม่ได้เป็นประเทศที่แบบว่าชอบขโมยหรืออะไรอย่างนี้แบบนั้นนะยังมีแบบมุมที่แบบคนต่างชาติเขามองว่าคนไทยจริงๆเป็นประเทศที่ welcome ต่างชาติทุกเชื้อชาติเลยครับ
แล้วพี่ตูมนำนำไปถ่ายทอดยังไงคะกับเรื่องราว
คือจริงๆอ่ะคอนเซปต์ของรายการมะตูม Eats Sekia ครับที่ทำกับเกาหลีครับเราจะถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นอารยะของไทยและเกาหลีเชื่อมด้วยการผ่านอาหารครับรายการนี้จริงๆมันเป็นเหมือนรายการอาหารก็คือเหมือนเขาจะให้ตูมไปทานอาหารแล้วอยู่เขาจะลักพาตัวตูมไปที่ห้องครัวแล้วให้ตูมทำเมนูที่ตูมเพิ่งกินมาเลยซึ่งเราเป็นคนทำอาหารไม่เป็นเลยต้มมาม่ายังดิบเลยอ่ะก็เลยก็เลยสนุกดีครับเป็นเป็นเป็น mechanic ที่ตูมรู้สึกว่าไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนครับ
ทำไมถึงเลือกทำกับที่นี่
ทำไมถึงเลือกทำที่เกาหลีใช่ไหมครับจริงๆเราก็มีพอจะมี connection ตรงนู้นอยู่บ้างครับผม
เป็นผู้เกี่ยว
ใช่แล้วพอคือจริงๆรายการนี้ครับพอเราเป็นทูตใช่ไหมครับก็คือมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วและอีกอย่างหนึ่งตูมมองว่าเกาหลีเป็นเป็นประเทศที่เป็นเหมือนเป็น capital ของเอเชียนะปัจจุบันในเรื่องของสื่อ media และวงการบันเทิงด้วยก็เลยคิดว่าอยากไปลองเปิดตลาดตรงนู้นครับ
อย่างพอเขาเห็นบ้านเรากับบ้านเพื่อนบ้านแบบมีปัญหากันเขาไม่ได้ปิดกั้นกับตัวเรา
ไม่เลยครับไม่มีแต่กำลังใจแม้แม้กระทั่งวันที่แบบ อ่า มี
แบบ
<laughs> ใช้คำใช้ศัพท์อะไรดีนะ ตอนที่เขาไปไปตั้งม็อบ กันที่นู่นนะครับตั้งตั้งม็อบโจมตีเราฝั่งนู้นนะครับ คนเกาหลียังส่งข้อความมาให้กำลังใจตูมเยอะมากเพื่อนในวงการก็เยอะมากทั้งที่ตัวเราเองอยู่ประเทศไทยนะแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นู่นแสดงว่าเขา feel คนไทยและเขาค่อนข้างที่จะ support คนไทยระดับหนึ่งอันนี้คือฝั่งของมะตูมนะครับแต่ตูมไม่รู้ฝั่งอื่นเป็นยังไงนะครับ
ก็
ซีรี
เออ
ครับโอ้อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องเรื่องที่แบบ ดีใจที่สุดในในในปีนี้เลยนะครับการที่ได้แบบไปชิมลาง จริง ๆ ตูมไม่ได้ไปเล่นนะครับตูมไปรับเชิญนะครับคือเพราะว่ามันไม่ได้แบบเราไม่ได้พูดภาษาเกาหลีได้เลยด้วยซ้ำอะครับผมก็เป็นเป็นรับเชิญหนึ่งบทที่เหมือนแบบเป็นนักธุรกิจชาวไทยแล้วก็ต้องเข้าซีนกับพระเอกเท่านั้นเอง
อืมเป็นยังไงบ้างครับเพราะรับบทแบบใกล้ตัวด้วยรับเชิญเป็นนักธุรกิจถูกไหม
ครับ ก็สนุกดีนะเก่งนิดนึงที่จะต้องแมนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบ
ไม่เป็นตัวเอง
คือคือเขาเขาแต่เขาไม่ได้บีบตุ้มนะว่าแบบเฮ้ยมาตูมเธอต้องแบบแมนนะ เธอต้องรับบทเป็นนักธุรกิจผู้ชายนะ ไม่ใช่นะคือ เราขนาดเราจะจับมือกับพระเอกเรายังแบบนิ้วนิ้วนิ้วก้อยกระดิกเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรฮะ
ต้องกึ่ง
รอ
ต้องกึ่งแค่ไหน
เนี่ยทำไมต้องให้มาสเตอร์ลูกเกดมาคุมงานฉัน
พี่ตรงต้องกึ่งแค่ไหน
อะไรนะครับ
ต้องกึ่งแค่ไหนแบบแอคแค่ไหน
กึ่ง อุ้ยจริง ๆ ตูมก็ไม่จริง ๆ ตูมเวลานิ่งๆ ก็ดูแมนได้อยู่ แต่ว่าจริตตอนเซ็นสัญญาก็จะมีแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามเป็นตัวเอง แต่ก็เป็นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลดลดมาประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
การฝึกซ้อมบทบาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงหนักกว่าเดิมไหมครับ
หมายถึงอะไรครับ
การฝึกซ้อมการพูดอะไรอย่างเงี้ยให้เขา
อ๋อ คือเราก็ฝึกซ้อมไปตั้งแต่บนเครื่อง ถ้าเกิดดู story ตูมอะตูมท่องภาษาเกาหลี
เออเหรอเต็ม
ตูมพยายามพูดแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีให้สำเนียงมันดูเหมาะกับซีรีส์ที่สุด อ่าโอเค พูดไทยทั้งเรื่องแล้วมีล่ามจ้ะ
เอาจอบไม่ได้ใช้เลยที่ซ้อมมา
ก็เลยไม่ได้ใช้จ้ะ
พี่ตรงขออีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
สำหรับที่เราไปคอมเมนต์คุณโรสออนดอกคุณโรสว่า
อ๋อ
เออมีการให้อภัย
ครับ เปลี่ยนเรื่องมาไวเลย
โอ้ยเขียนเลยอ่ะ
ครับครับ
ความเออความรู้สึกที่ผ่านมาที่แบบไปไปปลดล็อกเออมันเป็นยังไงบ้าง
ครับครับครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ตุมรู้สึกจริง ๆ นะ คือจริง ๆ ตอนที่ตุมเห็นคลิปของของเขาอะ
อืมอืม
ตุมรู้สึกไม่ได้ดีใจหรือว่ารู้สึกอะไรนะครับ แต่ตุมแค่รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรอะมันเป็น คือเขามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นสิบปีที่แล้วเราเห็นต่างกัน พอมาวันเนี้ยเขาคิดเหมือนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆสิบปีที่แล้วเราก็เด็กด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต่อให้ไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันแต่ว่าเอาจริง ๆ หลายคนก็ยังทักตูมเลยว่าที่ตูมมีวันนี้ได้ดังวันนี้ได้ก็เพราะเขาอะไรเงี้ยมันยังมีคนคิดแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมก็ถือว่าให้มันหมดเวรหมดกรรมจบกันไปตรงนี้แล้วกันในเมื่อเขาก็ขอโทษในสิ่งที่เขาทำไปที่เรามองต่างจากเขาวันนี้เราก็เลยโอเคในเมื่อคุณกล้าขอโทษเราก็กล้าขอโทษเหมือนกันครับเท่านั้นเลย
ตัวเราเรารู้สึกยังไงที่เขามีความคิดที่แบบมันเปลี่ยน
เอ่อตัวผมมีความรู้สึกว่า มาสเตอร์ลูกเกดควรไปรอข้างหลังเพราะว่าไม่มีสมาธิในการตอบ หมายถึงอะไรนะตัว
ผ่าสิวตรงแก้มก่อนเถอะ
กำลังดีลกับหมออะไรนะ
เออรู้สึกยังไงที่เขามีทัศนคติที่เขามันเปลี่ยนไปเออจากจากแต่ก่อนตอนที่เราไป
อุ้ยจริงจริงๆไม่ต้องไม่ต้องไปถึงคุณโรสหรอกครับถามตัวเราเองว่าทัศนคติของพวกคุณทุกวันนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่ากับกับบ้านเมืองเรามันมัน ตูมมองว่าตอนเด็กเราคิดอีกแบบ พอผ่านไปสิบปีอ่ะตูมเชื่อว่าสิบปีมันโตอ่ะมันได้เรียนรู้อ่ะมันก็คิดไปอีกแบบตูมก็มีความคิดที่เปลี่ยนไปเหมือนกันในอีกมุมนึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตูมมองว่าทุกคนมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงครับ แต่ว่าขอแค่ไอความคิดนั้นอ่ะมันไม่ไปทำร้ายใครก็พอเท่านั้นเองครับตูมมองว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
เขามีเขาเรียกว่า direct มาส่วนตัวเพื่อขอโทษ
ไม่มีครับ ไม่เคยคุยกันส่วนตัวครับ ไม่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 เคยเลยครับไม่
หมูยัง
โอ้ก็ตุมตุมเจอค่ะ
เจอเจอตั้งแต่สิบปีแล้ว
ตุม ตุมเจอใครก็ได้ ตุมเจอใครก็ได้ ตุมไม่มีปัญหากับใครเลย ตุมการที่ตุมพิมพ์อโหสิคือตุมอโหสิจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเจอตุมตุมเจอได้หมดครับ ตุมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเดินเข้ามาแบบมีปัญหา ตุมก็จะใส่ปัญหากลับไปเท่านั้นเองครับ
ความรู้สึกที่แบบอยากให้แล้วต่อกันสำหรับเรื่องในอดีตอะไร
ใช่ครับ จริง ๆ ตูมมองว่ามันติดนะ มันติดนะ เหมือนแบบ เวลาเรามีปัญหากับใครมา ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมอ่ะพอเราเห็นชื่อเขาในเนื้อข่าวอ่ะมันติดในใจนะ อันนี้เราเหมือนแบบตัดออกไปแล้วหนึ่งลบไปหนึ่งรายชื่อ เหลืออีกประมาณ เก้าพัน รายชื่อ ไม่เป็นไรเราลบไปแล้วหนึ่ง <laughs> เยอะจังเลยหนึ่งในนั้นมีลูกเกดนะในในรายชื่อใช่
เร็ว
โอเคนะเรียบร้อย
โอเคขอบคุณ
ขออนุญาตไปก่อนนะฮะเผอิญคุณลูกเกดรอสัมภาษณ์ต่อ
insert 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 แล้วเมื่อกี้นางเก่งมากเลยนะนางต้องทำอย่างเงี้ย
เสร็จยังเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปแป๊บนึงแม่ถ่ายรูปแป๊บนึง
มา มาตูมกล้องนี้นะมาตูมมาตูมมาตูมกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
อย่าถ่ายมุมนี้นะมีสิว